นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำไปกับเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ การศึกษานะครับ จะมี3เทคโนโลยีที่เราจะ ที่ผมอยากเอามาแนะนำนะครับ คือทั้ง3นี้ก็จะเป็นประโยชน์แก่การศึกษานะครับ ถึง อาจ จะมากอาจจะน้อยเป็นบางชนิดก็ ลองไปดูกันครับ นะครับสำหรับเทคโนโลยีที่จะมาพบ กันในชิ้นแรกนะครับ ก็คือกล้องดิจิตอลนะครับ กล้องระบบดิจิตอลนี้เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ ที่ได้รับความนิยม อย่างสูงในปัจจุบันนะครับ เนื่องจากมีขนาดเล็กกระทัดรัด พกพาได้สะดวกนะครับ ถ่ายโอนข้อมูลสู่คอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เผยแพร่ผ่านอินเทอร์เน็ตได้รวดเร็วนะครับ โดยอุปกรณ์ที่ทำงานด้วย ตัวสร้างประจุไฟฟ้าที่เรียกว่า CCD นะครับ สำหรับประโยชน์ของกล้องดิจิตอลนะครับหนึ่งรวดเร็วเพราะเมื่อถ่ายรูปแล้วก็จะ สามารถนำมาใช้งานได้ง่ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกภาพเป็นไฟล์ นะครับ ภาพบนแผ่นดิสก์ หรือว่าการถ่ายโอนเข้าคอมพิวเตอร์ ผ่าน point ต่างๆนะครับ2นะครับ การใช้งานง่าย เพราะมีการทำงานแบบอัตโนมัตินะครับ3นะครับ ไม่เปลืองฟิล์มด้วยนะครับ เพราะ อาศัยอุปกรณ์บันทึกที่สามารถลบข้อมูลและ นำมาใช้งานใหม่ได้นะครับ3นะครับ มันเกี่ยวกับการศึกษายังไงนะครับ มันก็จะ เกี่ยวกับเช่นในด้านสิ่งพิมพ์นะครับ เช่นพวกเราเรียนวิทยาศาสตร์ก็จะ เช่นการ ถ่ายภาพ หรือ สื่อต่างๆนะครับ ที่เราใช้เรียนนะครับ ผมอันนี้คือสำหรับ งานชิ้นแรกนะครับ ไม่ใช่เฉพาะวิชาถ่ายภาพก็เป็นวิชาอื่นนะครับ เช่นอัดวิดีโอหรือนะครับกล้องดิจิตอลก็จะทำงานได้สะดวกสบาย ครับผม ครับนะครับ ต่อไปเป็นอุปกรณ์ชิ้นที่2ครับ ที่เราจะมาพบกันนะครับ ในเกี่ยวกับเทคโนโลยี เกี่ยวกับการศึกษานะครับ ผมก็จะเป็น เครื่องคิดเลขวิทยาศาสตร์ครับ เครื่องคิดเลขมีความสามารถในการบันทึกจำนวน ลงหน่วยความจำที่ มากมายครับ เครื่องคิดเลข ชนิด พื้นฐานทำได้เพียงจำนวนเดียวในเวลาหนึ่งเฉพาะทางอะไรประมาณนี้ครับ ถึงเครื่องคิดเลขเหล่านี้นะครับ จะสามารถ หาฟังก์ชันต่างๆได้ในวิทยาศาสตร์ เช่น ไซน์ คอส แทน ทางวิทยาศาสตร์ที่เราจะแบบดีกว่าเราต้องไปนั่งจดจำบางทีเรารีบๆนะครับ คงไม่มีใครจะไปนั่งจำสูตรได้ตลอดเวลานะครับ บางครั้งนะครับ ก็จะ เครื่องคิดเลขตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ประโยชน์ของมันก็คือนะครับ ช่วยให้การทำงานในการคำนวณหาผลลัพธ์นะครับ สะดวกรวดเร็ว แล้วก็ โดยผู้ใช้ไม่ต้องคิดเองนะครับ2นะครับ ง่ายต่อการพกพานะครับ เมื่อคำนวณแล้ว ได้ผลตามที่ต้องการนะครับ ไม่ผิดพลาดนะครับ2ไม่แล้วก็ ไม่เปลืองกระดาษดินสอนะครับ ไม่ต้องไปลบไปเขียนอะไรมากมายนะครับ ครับนี่คืออุปกรณ์ชิ้นที่2ที่เรานำมาแนะนำนะครับ ครับอุปกรณ์ชิ้นที่3นะครับของเรานะครับ อาจจะดูแปลกๆไปมัน คือหูฟังหรือเปล่านะครับ แต่มันไม่ใช่นะครับ นี่เป็นอุปกรณ์ เป็นเครื่องช่วยฟังนะครับสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับผม บางคนจะว่ามันเกี่ยวกับการศึกษายังไงนะครับ แต่เรามาฟังประโยชน์มันก่อนนะครับ ประโยชน์มันก็คือ เครื่องขยายเสียงขนาดเล็กที่สามารถใส่ติดไปที่หูได้นะครับ เพื่อทำหน้าที่ขยายเสียงพูด นะครับ และเสียงจากสิ่งแวดล้อมภายนอก ทำให้ผู้ฟังได้ยินเสียงนั้นดังขึ้นนะครับ เครื่องช่วยฟังนี่ถือเป็นอุปกรณ์ชนิดหนึ่งสำหรับ ผู้ที่มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ บางคนแบบ ไม่ได้ยินก็ใส่เครื่องช่วยฟังครับ มันมีประโยชน์ต่อการศึกษายังไงนะครับ สำหรับผู้ที่ มีความบกพร่องทางการได้ยินนะครับ อาจจะไม่มากถึงกับหนวกนะครับ แต่ ใส่เครื่องตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะเวลาฟังอาจารย์สอนก็จะช่วยให้ได้ยินมากขึ้นนะครับและเป็นประโยชน์กับตัวผู้พิการมากยิ่ง สำหรับผมนะครับ ก็ขอจบการนำเสนอเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับการศึกษาไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ ลองดูกันนะครับว่ามันจะเกี่ยวกับการศึกษามากน้อย แค่ไหนนะครับ ผมก็ ขอบคุณครับ